สวัสดีครับ ใบนี้ลูกค้าส่งมา full service นะครับ หมวกด้านสามารถ full service ได้เหมือนกันนะครับ และสามารถเคลือบแก้วได้เหมือนกัน หลังจากการเคลือบแก้วของหมวกด้านแล้ว หมวกจะไม่ได้เงานะครับ จะยังด้านอยู่นะครับ ใบนี้ โอ้โอเค เราถอดนวมแล้ว เพราะว่าเราจะต้องถอดนวมไปจัดการทำความสะอาดก่อนนะครับ ทีนี้ใบนี้มันเป็นแบบนี้ครับผม น็อตหัวน็อตหักครับ และเกลียวยังอยู่ในรูตัวเมียอยู่นะครับ บอกเลยว่างานมานะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ full service กับเราก็ต้องจัดการให้ครับผม ดูคราบตรงนี้นะครับ คราบตรงที่ คือตรงนี้มันทำความสะอาดไม่ถึง มันเลยเป็นคราบอย่างเงี้ย จริงๆหมวกใบนี้สวยมากครับ แต่เราจะกลับ แต่เราจะทำให้เขากลับมาสวยได้เหมือนเดิม ครับผม แล้วมาชมกัน นอกจากที่น็อตคารูมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราเอาน็อตออกไปแล้วครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งเกือบครึ่งวันครับ สภาพมันก็ไม่ได้มีตำหนิอะไรมากมายนะ แต่มันเป็นแบบนี้ ตรงนี้มันเป็นตำแหน่งที่ติดขากล้องมา ตัวนี้ครับ ถ้าลอกออก ถ้าดึงออกเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าใต้นี้จะมีรอยหรือเปล่า แต่ที่เห็นเห็นเลยครับ คือตรงนี้มีการกดทับของอะไหล่ตัวนี้มา แน่นอนครับ อะไหล่ตัวนี้เป็นชิ้นยาง เป็นรอยแน่นอนสำหรับอะไหล่นะครับ เดี๋ยวเราจะพยายามทำให้เขาคืนสภาพกลับมาเหมือนเดิมให้ได้มากที่สุดนะครับ เคลียร์ผิว ลบรอยต่างๆครับ แต่จะมีบางรอยนะครับที่ไม่สามารถทำบนหมวกผิวด้านได้นะครับ อย่างเช่น เห็นไหมเนี่ย รอยนี้เนี่ยมันถูกขุด ผิวมันถูกขุดออกไปนะครับ ผิวถูกขุด และนี่ก็เหมือนกันนะครับ ขุดจน ขุดจนเห็นอีกสีหนึ่งเลยอะครับ นะ แล้วก็นอกนั้นมันก็เนียนๆครับ เนียนแน่นอน อืมใต้ขาจับโกโปรตัวนี้ครับ พอแกะออกมาแล้วครับ มีริ้วรอยนะครับ แต่ไม่ได้เป็นริ้วรอยจากการที่เราแกะนะ เราต้องบอกก่อน เพราะว่าหัวพวกนี้ครับโปรเซสพวกนี้ครับ อืม มันไม่ได้เป็นพลาสติกที่แข็งมันอ่อนครับ มันงอได้ มันโค้งได้นะครับ ตามชิ้นงานนะครับ แล้วเราก็พยายามจี้ที่ตัวของสกอตเทปสองหน้านะครับ ไม่ได้จี้ที่ตัวหมวก อืม ครับ ส่วนใหญ่ใบนี้ก็จะมีรอยลึกแค่นั้นที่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 ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นคราบสกปรกครับ แล้วก็เคลียร์จนสะอาดเกลี้ยงเกลานะครับ ไปถึงสปอยเลอร์เลย อ่า สปอยเลอร์ เคลียร์แล้วก็จะประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็นรอยลึกครับ ลึกอีกแล้วนะครับ หมวกสีด้านครับ ถ้าจะให้ดีเลยนะครับ แนะนำให้ เอ่อ เคลือบแก้วไว้ตั้งแต่ตอนที่เป็นหมวกศูนย์โลนะครับ หรือจะแรปเป็นฟิล์ม ที พี ยู เลย ผมว่าแจ๋วสุดนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับ step เดิมของเราครับ เราก็เคลียร์ยันชั้นด้านในนี้ใต้กลไกนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เนียนๆนะครับ ละมุนมือแน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเคลือบแก้วกันเลยดีกว่า มาดูขั้นตอนการลงแก้วกันนะครับ สำหรับหมวกผิวด้านนะครับ เราเคลือบแก้วแล้วจะเป็นอย่างไรมาดูกันเลยก่อนหน้าที่เราจะเคลือบหมวกด้านเนี่ย เราเคยเห็นหมวกด้านที่เคลือบมา แล้ว character ของสีด้านมันหาย หายเลยนะครับ ผมจะบอกว่า ถ้าให้เราทำอะครับ character ของหมวกสีด้านคือยังอยู่นะครับ อันนี้ตั้งใจทำให้ดูทีละครึ่งเห็นไหมครับ ว่าหมวกของคุณมันจะไม่ได้เงาขึ้น มันจะเป็นหมวก matte สี matte อยู่นะครับ ดูความเงาระหว่างสีที่เป็นสีน้ำเงินนะฮะดูนะ อันนี้คือมันยังเป็นฝ้านิดนึงครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำยามันจะซึมเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ต้องทำการเช็ดมันนะครับ ก่อนที่มันจะแห้งนะครับ และดูความเงาที่ช่องลมระหว่างที่เคลือบกับไม่เคลือบโอเค งั้นเดี๋ยวเรารีบทำก่อนครับ เดี๋ยวน้ำยาแห้งครับผม แก้วเซ็ตตัวแล้วมาเจอกันอีกทีหนึ่งครับผม ส่งงานครับผม Full Service กับเจ้า Soleluna ปี สองพันสิบแปด เป็นหมวกสีด้านนะครับ ตอนนี้แก้วเซ็ตตัวดีเรียบร้อยแล้วครับ มิติของหมวกกลับมาคมชัดเหมือนเดิมนะครับ ให้ดูที่ช่องลมก่อน <laughs> อย่างเงาครับผม อย่างวิ้งอ่ะ ตรงไหนที่มันเงาเดิมโรงงานมา ก็เงากลับไปอย่างนั้นครับ นะ ตรงไหนที่ด้าน ก็จะดูมี texture มากขึ้นนะครับ ชิลเราเคลือบเป็นตัว Learning coat ไปให้นะครับ ตรงนี้เดิมเนี่ย มันมีรอยมานะครับ เออเดิมคือใส่ขาจับ GoPro มานะครับ แกะออกมาปุ๊บเจอรอย เจอรอยปุ๊บเราก็ทำการแต่งให้ดูดีขึ้นนะครับ รอยก็เห็นน้อยลงอ่ะถ้าไม่จิ้มจริงๆให้เห็นก็อาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าคนที่รู้ก็อาจจะมองออก สปอยเลอร์เดิมมา น็อตเนี่ยหักคารูมาเลยนะครับ หัวน็อตหักคารูมาเลย ตอนนี้แก้ปัญหาให้เรียบร้อย เอาหัวน็อต เอาเกลียวน็อตเดิมออกนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์ก็กลับมาใส่ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับนวมกลับมาเด้งฟูเหมือนใหม่ อ่า รอยตรงจุดนี้ รอยตรงจุดนี้เลยครับ มันเป็นรอยที่กินเนื้อสีเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งไม่สามารถทำอะไรกับเขาได้เลย เราจะทำงานบนแค่ชั้นผิวแลกเกอร์เท่านั้นนะครับ อย่างที่เคยพูดไว้ในหลายๆคลิปครับผม โอเค งั้นใบนี้ส่งงานครับ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับวิดีโอของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ